แม่นกโตเกียวมิวสิคหรือแม่ของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาพูดชัด ลูกสะใภ้ของแม่ที่แม่แอบเชียร์นั่นก็คือคนนี้ค่ะ
พร้อมมากค่ะ ลูกสะใภ้นะคะ ฟังนะคะ ลูกสะใภ้ค่ะ พร้อมมาก แต่จริงๆอ่ะลูกเราจะเอาใครเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบงการชีวิตเขาเหมือนเราอ่ะแม่เฮาก็บ่ได้สนับสนุนว่าเอาผู้นั้นเด้อเอาผู้นี้เด้อจังซี้นะข่อยแฮงมีลูกตอนวัยเรียนเนาะก็แต่เพิ่งมาเข้าใจความหวังดีของแม่ก็ตอนเมื่อเราเจอปัญหา แม่เว้าหยังบ่ผิดจักอย่าง อีหลี ความหวังดีนี่พ่อแม่มาเบอร์หนึ่งเด้อหมู่เจ้า ตอนที่เราวัยเรายังคิดไม่ได้หรอกฉันมั่นหน้ามั่นโหนกฉันต้องได้ผู้ชายคนนี้ฉันต้องเอาบักอันนี้ฉันจะเอาผัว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 ฉันบ่ฟังไผทั้งนั้นฉันจะเอาฉันสิเอาแล้วบิดามารดาก็ไม่สามารถขัดแย้งอะไรได้แค่เว้าเทื่อนึงแล้วก็เลยอ้าวมันเอาเสียจังไดมาล่ะอันนั้นมันแม่นความผู้เฒ่าผู้เขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเขามุเจ้าก็ตามข่าวนั่นล่ะเขาก็ว่าเป็นแค่เพื่อนมันบ่ล่ะเขายังว่ามีแนวยูใส่แน่เป็นรายละเอียดไงมุเจ้าข่อยฮู้หมดนั่นล่ะเอาตรงๆจบข่าว อืมบ่ตัวชัดเจนอยู่ข่อยนี่บ่บอกตรงไม่มีไผชัดเจนก็ข่อยข่อยว่าข่อยบ่ยุ่งมีใครก็สนับสนุนแต่กับบางคนแค่นั้นนะก็ไปคัดค้านชีวิตมันชีวิตไผชีวิตมันไปคัดค้านกันบ่ได้มุเจ้าก็แล้วแต่จังซี่นะอืมเว้ายากเป็นแม่ยนกเว้าหยังบ่ได้อืมได้แต่เออ yes yes โอ้แต่ลูกสะใภ้ก็ดีเนาะสาธุสะใภ้นะแม่นเบสเขาก็ชื่นชมอยู่แต่พอเป็นแม่พยาบาลเขาว่ายังบ่ได้ไหมห้ามออกความคิดเห็นใดๆไหมก็ดีใจอ่ะถ้าเป็นเบสนะเอาตรงอืมแต่นั่นแหละเขาสองคนหูเรื่องกันจบเป็นเพื่อนเป็นอะไรกันก็ว่ากันไปแม่ใหญ่นกห้ามพูดอะไรนะน่ารักจ้าสนับสนุนจ้าไม่ขัดไม่ขวางนะคะดีใจค่ะถ้าเป็นเบสนะน้องเบสก็น่ารักเขาบอกเขาเป็นเพื่อนกันเขาบอกเขาชอบผู้หญิงก็ชอบผู้หญิงนะมูเจ้าเขาก็ยืนยันกันอยู่แล้วเมื่อวานก็ได้เบิ่งอยู่สัมภาษณ์ช่องหนึ่งก็ยังชอบผู้หญิงอยู่ณวันนั้น <laughs> ณตอน อนาคตค่อยว่ากัน สรุปถ้าข่อยอ่านคำนี้บ่ได้บ้านข่อยโดนสรุปได้ขายพอลอลิงสรุไหม บ่ได้ขายจากขายอันใหญ่กว่าหัน <laughs> แน่นะ เอ้ยตามให้ทันนะมึงเจ้าเอ้ยแต่ละข่าวแต่ละหยังก็ได้ ว่าไปทางไหนสิได้ลูกไผ่แล้วนะ ว่าที่ลูกสะใภ้ เอาก็ไม่ได้ออกสื่อได้ผู้ใด ลูกสะใภ้เขา อันเขายังว่าเขายังชอบผู้หญิงอยู่เขาว่ายังชอบผู้หญิงอยู่มุเจ้าก็ได้ ครั้งบางคนก็ว่า น้องเป็นอะไรก็ยังรักเหมือนเดิม บางคนก็ตกใจบางคนก็รับไม่ได้บางคนก็ รับบ่ได้แต่กูต้องรับ บางคนก็ กูว่าแล้ว กูด่าฝั่งนู้นไม่เยอะ อาจารย์ก็เป็น จนคอยสิเป็นแนวอื่น ที่อ่านเขาว่าเออต่างคนต่างคิดเลย กูว่าแล้ว กูเชียร์ไปเยอะ โอ้ <laughs> บางว่ามันเป็นไรก็ร่างเหมือนเดิมค่ะ อีกฝั่งหนึ่ง ฟังหมายถึงความคิดเห็นในคอมเมนต์น่ะแตกต่างกันไป อีกผู้หนึ่ง เออเหมือนอดีตภรรยาพูดไว้ไม่ผิดเสีย <laughs> แต่ละคนก็คือความคิดเห็นน่ะมันคิดได้แต่อย่าไปสุ่มเสี่ยงในการด่าใครเลย หนึ่ง มันเหมือนนั่งด่าตัวเองเข้าใจไหม ด่ากับวิจารณ์น่ะเออ ด่ากับวิจารณ์มันคนละเรื่องได้หมดเจ้า อันรุ่นลุกขึ้นมาด่าเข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 าบ่ได้วิจารณ์นะ คือด่าก็คือด่าเมีย ผีสุกใส่กัน บ่มีหยังมาพังทลาย <laughs> เออเอาเสียงนี่คุ้นๆเว้ย เบิ่งละครลิงหลายบ่ค่อย <laughs> ค่อยก็สิเป็นแนวอื่นแล้วค่อยไม่ใช่น้องสิเป็นแนวอื่นแล้วลืมสนกูบ่เศร้าอยู่ข่อยก็ได้ ให้แม่ได้ลูกสะใภ้ชื่อเบส Miss Universe เวลาตบมึงตบเนี่ย <laughs> ก็ยังว่าเขามักผู้หญิง ปีนี้ปีไหน ปีสองพันยี่สิบห้า เบ้าให้มันอยู่หม่องร่องหม่องร้อยแน่เด้อมักผู้หญิงกับมักผู้หญิงเข้าใจปะ แมน มันปีสองพันยี่สิบห้าแล้วแต่ข้อยก็เสียเบสนั่นล่ะ ผู้อื่นก็ไปเสียข้อยเสียแต่เบส เจ๊ขายหนาเด้อลูกเด้อ ไปแล้วราตรีสวัสดิ์โอ้พ่อแม่ <laughs> กสิราตรีสวัสดิ์ต้องไปนอนเว้น อืมเพื่อนที่ไหน ข่อยก็ดีใจถ้าเป็นจั่งซั้นหมู่เจ้าแต่จริงๆข่อยก็บ่รู้นำเขาดอกถึงข่อยรู้ ข่อยก็เว้าบ่รู้ เอ๊ะอะไรยังไงแม่ใหญ่นกเนี่ย เอ๊ะอะไรยังไง ไปมาหลงคำเว้าเจ้าของเนี่ย คนเฮาน่ะเว้าให้มันอยู่หม้องเก่ามันสิหลงสนเจ้าของข่อยบอกแล้วนกมึงอยู่ เว้าอยู่ให้มันอยู่หม้องเก่าแน่ เห็นมั้ยว่าไปมาหลงหลงสนหลงข่าวเลยน่ะ เอ๊ะอะไรยังไงเนี่ย กับเบสข่อยกับเขาก็ว่าเขาเป็นเพื่อนกันแต่กับคนอื่นก็เชียร์ไหมข่อยก็ไม่ได้ขัดขวางแต่ข่อยบ่สนับสนุนซื่อ เขาบอกว่าเขาชอบผู้หญิง แม่ปยาพูด <laughs> ก็มักผู้หญิงเขาก็ดีใจนำเพื่อได้ ข่อย กะเฒ่าแล้วเนาะเมื่อเจ้าให้ข่อย ได้ลงได้เห็นลงเห็นหลานแหน่ อืม หลานก็มีอยู่สองคนแต่ออก ออกหัวออกก้อยเขาก็ต้องทำใจเขาก็ไม่ได้ห้ามด้วยล่ะไม่ให้ไปหาเขาก็ไม่ได้ห้ามนะนาริตะกับโตเกียวเขาไม่ได้ฟังพุ่นเขาก็ไม่ได้ห้ามพอบ่ให้ไปเด้อล่ะ ถ้าว่างก็ไปฮับเอาแต่ก็ต้องโทรถามเขาแล้วแม่ไม่รับโทรศัพท์มันก็เป็นเรื่องของสองคนต้องคุยกัน ก็มีเวลาก็ไปรับเนี่ยลูกเขาจะไม่อยู่ยโสธรยาวนี่โรงเรียนปิดบอกไม่จังใด ก็ขอนแก่นกับ ขอนแก่นกับอันยโสธรมันก็บ่ได้ไกลกันเนี่ยแต่ไกลกว่านั้นก็ยังไปเห็นปะ งานหลาย หลายปานใดเดี๋ยวนี้ หลายก็ต้อง ระวังแผนต้องได้อยู่แล้วล่ะเขาไม่ได้ห่วงดอกเขาไม่ได้ห้ามดอก เขาจะไม่กีดกันใดพ่อลูกไม่มีไผกีดกันเด้อ อ๋อจ้า เบสก็ซื้อกระเป๋าให้บิ๊กเป็นแสนอยู่อยู่เด้โอเค เบสก็เป็นเด็กดีบิ๊กก็เด็กดี สุดท้ายแล้วแต่วาสนา อืม สองคนนี่คบกันนี่ ในฐานะหมู่ก็ดี ในฐานะอิหยังก็ดี ค่อยว่าเบสเขาบ่มีเหลี่ยมแหม อืม เขาดูเหมือนเด็กขยันเป็นเด็ก ฟีลเพื่อนก็โอเคอยู่ เออก็ดี คุยได้ทุกเรื่อง แต่จริงๆบิ๊กก็น่าจะคุยได้กับทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าที่ออกสื่อชัดเจนก็ก็น่าจะเป็นคนนี้ เขาต้องเป็นหมู่กันจั่งซี้นะ เขาละมือก็บอกว่าเป็นเกย์ มื้อวานบอกว่ายังมักผู้หญิงอยู่ อย่าเว้าอีกมื้อต่อไปได้ว่า โอ้ข่อยบ่ยังบ่จบคำข่อยลืมเว้าข่อยก็มักผู้ชายอยู่ อย่าไปเว้าอีกเด้เว้าให้มันอยู่กับหมอง ให้มันอยู่นำหมอง นำร่องนำรอย เออ นักนักข่าวเขาก็มีหน้าที่เฮ็ดข่าว นักข่าวว่าโอ้ <laughs> แต่อยู่ได้เพราะนักข่าวนะ ศิลปินคนที่ดังๆทุกวันนี้ถ้าว่ามีนักข่าว บ้านฟ้าหลังใหญ่ๆอย่างสิ ก็ต้องขอบคุณเขา แต่ว่าถ้าเขาเฮ็ดเรื่องดีมันก็ดีเห็นว่าถ้าเรื่องบ่ดีมันก็ไปทางเขาก็บอกถึงเรื่องข่าวบ่ดี วิจารณ์วิจารณ์พูดถึงข่าวไม่ดี เรื่องเบสน่ะข่อยโอเคมาก แล้วเขาแล้วก็ได้ยินลูกบอกว่า ชอบผู้หญิง ชอบผู้ชายผิดบ่ก็บ่ได้ผิด แต่ก็ชื่นใจคำตอบที่ได้ที่แม่อยากได้ยินจังซี่นะ เป็นคำตอบที่ได้จังซี่นะ